มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโก บทที่สามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในศาลาธรรมอีกครั้งหนึ่ง ที่นั่น มีชายมือลีบคนหนึ่ง ประชาชนบางคนคอยจ้องมองดูว่าพระองค์จะทรงรักษาชายมือลีบในวันสะบาโตหรือไม่ เพื่อจะหาเหตุกล่าวโทษพระองค์ พระองค์ตรัสสั่งชายมือลีบว่า ลุกขึ้น มายืนตรงกลางนี่สิ แล้วตรัสถามคนทั้งหลายว่า ในวันสะบาโตนั้น ควรทำความดีหรือความชั่ว ควรจะช่วยชีวิตหรือปล่อยให้ตายไป คนเหล่านั้นก็นิ่งอยู่ พระองค์ จึงทอดพระเนตรเขาเหล่านั้นด้วยความกลิ้ว เศร้าพระทัยเพราะจิตใจหยาบกระด้างของเขา แล้วตรัสสั่งชายมือลีบว่า จงเหยียดมือสิ เขาก็เหยียดมือ มือนั้นก็หายลีบเป็นปกติ ชาวฟาริสีจึงออกไป และประชุมกับพรรคพวกของกษัตริย์เฮโรดทันที เพื่อปรึกษาว่า จะกำจัดพระองค์ได้อย่างไร ในวันสะบาโต ควรทำความดีหรือความชั่ว ควรช่วยชีวิตหรือปล่อยให้ตายไป ประชาชนบางคน วันนี้คอยจ้องมองดูว่า พระองค์จะทรงรักษาชายมือลีบในวันสะบาโตหรือไม่ ประชาชนบางคนที่ว่านี้ก็คือชาวฟาริสี ชาวฟาริสีวันนี้พยายามจับผิดพระเยซูเจ้า โดยถามพระองค์ ว่าการรักษาโรคในวันสะบาโตนั้นถูกต้องตามบทบัญญัติหรือไม่ โดยมีชายมือลีบเป็นคำถาม กฎเกณฑ์ วันสะบาโตของชาวฟาริสีของพวกเขาระบุว่า จะต้องช่วยเหลือคนในวันสะบาโตได้ก็ต่อเมื่อชีวิตของเขาตกอยู่ในอันตราย นั่นก็หมายความว่า ชาวฟาริสีสามารถช่วยเหลือคนได้ หากคนคนนั้นตกอยู่ใน อันตราย คุณผู้ฟังครับพระเยซูเจ้าพระองค์ ทรงรักษาโรคในวันสะบาโตหลายครั้ง และไม่มีสักครั้งที่จัดว่าเป็นเหตุฉุกเฉิน หากพระองค์รอจนกระทั่งวันรุ่งขึ้นก็เท่ากับยอมตามกฎเกณฑ์ หรือ อำนาจของ ชาวฟาริสีกลุ่มนี้ นั่นก็หมายความว่ากฎเกณฑ์หยุมหยิมที่พวกเขานั้นเท่าเทียมกับบทบัญญัติของพระเจ้า และถ้าหากว่าหากพระองค์ทรงรักษาชายมือลีบคนนั้นในวันสะบาโต ชาวฟาริสีก็จะอ้างได้ว่า อำนาจ ของพระองค์ไม่ได้มาจากอำนาจของพระเจ้า เพราะพระองค์ละเมิดกฎเกณฑ์ของพวกเขา เรียกว่า โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง แต่คุณผู้ฟังครับ แต่พระเยซูเจ้า วันนี้พระองค์กระทำให้เห็นอย่างกระจ่างว่า กฎเกณฑ์ของพวกเขาช่างหยุมหยิมและโง่เขลาเสียนี่กระไร วันสะบาโตนั้นควรทำความดีหรือความชั่ว ควรช่วยชีวิตหรือปล่อยให้ตายไป พระองค์ตรัสถามคนทั้งหลายรวมไปถึงชาวยิวบางคนที่ว่านี้ด้วย พระองค์ตรัสถามเมื่อสั่งชายมือลีบให้ลุกขึ้นไปยืนอยู่ตรงกลาง ปรากฏว่าคนเหล่านั้นนิ่งเงียบครับ ไม่กล้าแม้จะตอบคำถามพระองค์ ไม่กล้าที่จะตอบพระองค์ด้วยซ้ำ วันนี้พระองค์ ทรงรู้สึก กริ้ว เศร้าพระทัย ทำไมหนอจิตใจชาวฟาริสีถึงหยาบกระด้างถึงป่านนี้ ทำไมหนอพวกเขามุ่งเน้นกฎเกณฑ์ มากกว่าเรื่องของการช่วยเหลือคน พวกฟาริสี ยกกฎบัญญัติ กฎเกณฑ์ของพวกตนไว้เหนือความจำเป็นของมนุษย์ พวกเขาพะวงเรื่องที่พระเยซูเจ้าทรงละเมิดกฎข้อหนึ่งของพวกเขา สำคัญยิ่งกว่าพะวงถึงมือที่ลีบของชายผู้นั้น คุณผู้ฟังครับหากเป็นเรา เราจะมีท่าทีอย่างไรต่อผู้อื่น หากความเชื่อของเราไม่เปิดทางให้เราช่วยคนบางคน ความเชื่อของเราอาจไม่สอดคล้องกับบทพระวาจาประจำวันนี้ อาจจะไม่สอดคล้องกับพระวรสารก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เชิญชวนครับ เชิญชวนเราอย่าปล่อยให้หลักความเชื่อมาบังตา บังตาจนทำให้มืดบอดต่อความจำเป็นของเพื่อนบ้านรอบข้างของเรา ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์ จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสตเจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ